Green Space 51 โครงการหมู่บ้านปลอดภัยพิบัติปากช่องเขาใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยพี่เกด KKL ผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ UFO และสัญญาณเตือนภัยจากมนุษย์ต่างดาว และวันนี้ผมและพี่อุ๋มอิ๋มได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ UFO Hunter Thailand ของพี่ทอฟฟี่และน้องฟังโกะ พวกเราจึงได้มีโอกาสมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ พร้อมกับทีมงานเลย แล้วผมจะได้สัมภาษณ์พี่เกดเกี่ยวกับที่มาที่ไปของที่ดินผืนนี้ รวมถึงการพบเห็น UFO และสัญญาณเตือนภัยจากมนุษย์ต่างดาว เพื่อให้สร้างโครงการนี้เพื่อรองรับภัยพิบัติในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องลี้ลับนอกโลก
วันนี้ขอต้อนรับครับผมพี่เกดครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีนะครับพี่เกดครับวันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะสวัสดีค่ะดีใจมากเลย
เช่นกันครับโหผมตั้งใจจะมาที่นี่หลายครั้งแล้ว
อ๋อค่ะ
มีประสบการณ์เกี่ยวกับ UFO หรือว่าสัญญาณอะไรต่างๆบ้างครับ
คือถ้าเริ่มแรกเลยเนี่ย
ครับ
สัญญาณที่มาตั้งแต่แรกคือเคยเห็น UFO ตอนเด็กๆน่าจะประมาณแบบ
อ๋อตั้งแต่ประถม
7-8 ขวบ9 ขวบประมาณเนี้ย
อ๋อประเทศไทยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ประเทศไทยคือตอนนั้นอ่ะก็คือธุรกิจที่บ้านอ่ะ
ครับ
มีเรือขนส่งทางน้ำ
อ๋อครับผม
อ่าฮะแล้วเราก็คืออยู่ในเรือ
ครับ
ช่วงอยุธยา
อ่ะ
มันจะไม่ได้กว้างมาก
ครับ
มันจะแคบอยู่ ตอนกลางวันเลยแล้วมันมีเสียงกำลังหันหน้าอยู่เงี้ย
ครับ
แต่เสียงมันมาจากด้านหลังเชฟที่จำได้คือมันไม่ใช่เครื่องบินไงเครื่องบินมันต้องมีปีกถูกป่ะ
ต่อครับ ครับ ถูกครับ
อ่ะแล้วลองนึกได้ว่า เครื่องบินอะไรมันจะมาแล่นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงกว่าเรือที่บรรทุกอยู่อ่ะ
ลอยอยู่เหนือน้ำ
อ่ะเราอยู่เหนือน้ำ
พี่เกดหันไปเห็น
อ่ะเห็นแล้วก็คือวิ่งมาเรื่อยๆขนาดแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยตอนกลางวันตอนกลางวันเลย
ในเรือเห็นกันกับพี่เกดหรือเปล่า
ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่เห็นแต่ว่า
อ๋อเห็นด้วย
ลองนึกได้ว่าแบบ30 กว่าปีที่แล้วอะ
ครับผม
เราไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ทรงมันเป็นยังไงครับพี่เกด
เหมือนซิก้า
<laughs>
แล้วมันวิ่งมาแบบเหมือนจรวดอ่ะก็คือมีควันสีขาวนะตอนที่เห็นนะมีควันแล้วมันทำให้เราแบบมองอย่างเงี้ย
วืดเลย โอ้โห
คือมองตามแล้วแบบเออประมาณเนี้ยค่ะเสร็จแล้วเราก็รู้อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ามันไม่ใช่เครื่องบินแน่นอน
ครับ ครับ
และวิวัฒนาการของเมืองไทยหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการบินอะ
ครับ
ในสมัยนั้นมันไม่ใช่อยู่แล้ว
โอ้
ถ้าถามว่าไซส์คิดว่าประมาณรถกระบะ
โอ้รถกระบะ
ประมาณ
สูงจากพื้นน้ำประมาณกี่เมตรครับพี่นี่ขอเจาะนิดนึง
ถ้าเจาะใช่ไหมอารมณ์เหมือนเนี้ยต้นมะขามเนี่ย
โหไม่สูงอีกแล้ว
ไม่สูงไม่สูงเลย
20 เมตร 30เมตรไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกินคือเพราะมันเห็นชัดมากแล้วเรา
ครับผม
มองได้ใกล้ๆเลย
ครับตอนนั้นก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เครื่องบินแน่นอน
อ่าฮะ มันไม่ใช่แหละใช่มันทำให้เราแบบว่าอารมณ์แบบเด็กๆอ่ะ
ต่อครับ ครับพี่
คือเราคิดว่าต้องเป็น UFO แน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบศึกษาด้านนี้อะไรเงี้ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีเรื่องราว
ครับผม
story แบบนี้อยู่ที่ตำบลบ้านกระแชง
อ้าวเหรอครับ
ในข่าวเนี่ยก็จะเขียนประมาณว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีผักตบชวาอยู่ในแม่น้ำลำคลองถูกไหม
ครับผม
บ้านที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมีผักตบชวาแต่เพียงแค่ชั่วค่ำคืนเดียวผักตบเนี่ยมันหายไปไปอยู่เขาเรียกอะไรข้างฝั่ง
หมดเลย
ของคลองหมดเลยเกลี้ยงแล้วจากแม่น้ำที่มัน
อ่าฮะ
ตื้นๆมันกลายเป็นแม่น้ำลึกและเรือเนี่ยจากที่เขาจอดไว้ตรงหน้าบ้านใช่
ครับ
ผูกไว้หน้าบ้านเนี่ยมันกลายไปอยู่ในใต้ถุนบ้านหมดเลย
โอ้โห
อันนี้คืออยู่ในข่าวนั้นเลยแล้วมันทำให้เราแบบว่า
อ๋อ
เหมือนมี story ที่เกี่ยวกับ UFO มาเรื่อยๆ
ครับผม
เราก็ชอบแต่เนี้ยพอเรา โตขึ้นเราก็ใช้ชีวิตของเรานู่นนี่นั่นก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
และจังหวะว่าเพื่อนเนี่ยชวนไป สถานที่ที่หนึ่งที่เกี่ยวกับ UFO แต่ว่าไม่ใช่ที่เขากะลา
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเพ้อเจ้อมันไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจแต่พอเชื่อว่าพอวางสายเพื่อนเสร็จอะ ไอ้เรื่องราว UFO ตอนเด็กๆอะที่เราเห็นอะมันแวบเข้ามาในหัวเราเลย
ฟึบเลย
ฟุบเลยเราก็แบบเฮ้ยเราเคยเจอ
ครับ
คราวนี้ก็ Google ใหญ่เลยแล้วก็ไปเจอคลิปพี่พีททองเจือ
ครับ
พี่พีบอกว่าถ้าอยากเจอ UFO ให้ไปที่เขากะลาเจอแน่นอน
อ๋อครับ
คราวนี้มันก็แบบ challenge เรามากเราก็เลยแบบอยากตามไป
ครับ
และ story ก็คือว่าเราก็เลยไปชวนพี่คนหนึ่งชื่อพี่ปุ้มขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่ปุ้มเราไปกับเขาด้วยแต่ตอนก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็โทรไปสอบถามกับ
ครับ
พี่คนหนึ่งชื่อพี่แจ็คเขากะลา
ครับผม
เราก็ถามว่าพี่จะติด อุปกรณ์มนุษย์ต่างดาวเนี่ยต้องทำยังไงหรอ
ครับ
พี่แจ็คก็บอกว่าคุณต้องปล่อยวาง เราก็ถามว่าปล่อยวางยังไงคุณต้องผ่านสภาวธรรม
<chuckles> ครับผม
เขาจะถามคำถามเราก็ถามยังไงหรออะไรเงี้ย เขาก็ถามว่า คุณคิดว่าภัยพิบัติเกิดจากอะไร
ครับ
เราก็บอกมันอาจจะเป็นธรรมชาติแล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นของแรงกรรมก็ได้ที่ทำให้แบบ คนที่มีกรรมแบบนี้ต้องไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นก็ได้
อืมครับผม
เราก็ตอบแบบกลางๆเพราะเราก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาว่าก็จะเจอคำถามแบบนี้แหละ เรายังไม่ได้ไปเขากะลานะ
ครับ
แต่สิ่งที่มันพีคก็คือว่า เราแพลนมาล่วงหน้า2 เดือนถูกปะ
ครับ
แต่พอเราจะไปเขากะลาวันรุ่งขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆลูกสาวตัวร้อนเราก็แบบเฮ้ย เรายังไม่ได้ไปเขากะลา ทำไมเราถึงเจอสภาวะกัน เหมือนต้องคำถามอะเหมือนเจอคำถามอะเรื่องการปล่อยวาง
ครับ อ่า
นึกออกปะ
ใจก็แบบโอ้โหอุตส่าห์ plan ไว้ลูกสาวดันมาป่วย
ใช่ถูกต้อง ใช่
<chuckles>
เรายังไม่ได้ไปแล้วเราจะมาเจอคำถามได้เลยเหรอนึกออกว่า
ครับผม
เราก็เลยแบบเช็ดตัวกินยาไป
ครับ
คราวนี้ก็ไม่กล้าบอกเพื่อน
ครับ
ว่าลูกป่วยเพราะเดี๋ยวทุกคนยกเลิก
ครับ
ก็กะว่าเดี๋ยวเช้ามาลูกคงหาย ลูกยังไม่หาย ก็เลยโทรบอกเพื่อนว่าเอ้ยลูกสาวไม่สบายนะ
ต้อง cancel กันแล้ว อือฮึ
ทุกคนก็บอกว่า cancel เลย
ครับ
แต่เรารู้สึกมันคาใจว่าลูกไม่ได้ป่วยจริงหรอกเรารู้สึกว่าเรากำลังโดน
อาครับ
test อยู่
อาครับผม
เราก็เลยบอกว่าโทรหาน้องสาว บอกถามว่าดูแลหลานได้ไหม
ครับ
น้องสาวบอกดูแลได้
อาอ๋อ
คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยลูกไม่สบาย
ครับ
เขาต้องดูลูก
อาครับ
แต่เราคือฝึกการปล่อยวางถูกว่า
อาครับผม
เราปล่อยแต่เราไม่ได้ปล่อยปละละเลยไงฝากลูกไว้กับน้องสาวใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
อา ครับผม
ระหว่างขับรถไปเนี่ย เราก็ถามเช็คน้องสาวว่าเป็นไงบ้างคริสตินเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าตัวยังร้อนอยู่นะนู่นนี่นั่น
ครับ
สักพักหนึ่งพี่ปุ้มเนี่ย เอาเหรียญเอเลี่ยนขึ้นมา เหรียญเอเลี่ยน
ครับ
เราก็แบบเฮ้ยพี่ พี่ไม่เคยบอกหนูเลยว่าพี่มีเหรียญเอเลี่ยนด้วยอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles>
เขาก็เอาเหรียญเนี้ยไว้ตรงตาที่สามแล้วเขาก็แบบเหมือนพึมพำแล้วเขาคนเดียวอะ
ครับ ไว้
เสร็จแล้วเราก็บอกพี่ขอยืมมึงสิ อ่ะเราก็ยืมมาบ้างใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แล้วเราก็จับแล้วเราก็ทำเหมือนเขาอะเขาทำไงเราก็ทำ
ครับ
แต่อันเนี้ยเราสื่อสารในใจไม่มีใครได้ยินจริงๆมีเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วยแล้วก็พี่ปุ้ม
ครับ ครับ
เราก็อธิษฐานในใจว่าเรารู้ว่าท่านกำลังทดสอบเราอยู่
อาครับผม
ช่วยทำให้ลูกตัวเย็นด้วย
อาเหมือนให้เขาหายดีขึ้นอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะ ใช่ เราทิ้งลูกมาหาท่านแล้ว
ครับ
อ่าฮะเพราะเขาเทสเรื่องการปล่อยวาง
อาครับผม
คราวนี้เราก็คืนเหรียญให้พี่เขาไปใช่
ครับ
ไม่ถึง15นาทีพี่ปุ้มอ่ะเราขับรถนะ พี่ปุ้มก็นั่งข้างๆอยู่ดีๆพี่ปุ้มก็พูดแบบลอยๆอ่ะคริสตินตัวเย็นแล้วนะ
โอ้
แล้วเราก็แบบเฮ้ยอะไรแล้วคือเราอธิษฐานในใจเราไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนึกออกป่ะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไม่กล้ายังไม่กล้าโทรหาน้องสาวตอนนั้นสักพักหนึ่งก็โทรหาน้องสาวรับโทรศัพท์แล้วน้องสาวพูดคำแรกว่า
ครับ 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 ครับ
คริสตินตัวเย็นแล้วนะ
โอ้
คริสตินตัวเย็นแล้วนะ ใช่เหมือนเราสื่อกันได้ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือ ปกติเวลาลูกไม่สบายหรือคนตัวร้อนเราต้องถามว่าเอ๊ะตัวหายร้อนหรือยัง
ครับพี่เกด ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ยแต่คำพูดมันเหมือนกันคือคำว่าตัวเย็น
คำนี้เลย <chuckles> โอ้โฮ
คำนี้เลยคราวนี้ก็ไปที่เขากะลาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็นั่งคุย อาจารย์ก็จะมีอาจารย์แบบพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นก็คือฝนตก แล้วเราต้องกางเต็นท์นอนที่นั่นประมาณ4
ครับ
ทุ่มเนี่ย เราก็เหมือนหลับตาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
มันกลายเป็นว่าเราไปเข้าภวังค์อะ
อาครับ
พอเข้าภวังค์เสร็จเราก็เห็นUFO อะกำลังบินต่ำลงมาเรื่อยๆ
ครับ
และแสงอะคือจ้ามาก
อ๋อครับ
จ้าเราแบบเหมือนแบบมันไม่ไหวอะมันสปอตเหมือนมันแรงมาก
แรงมาก ครับผม
แต่ในขณะที่เขามีไฟหมุนอะ
ครับผม
มันเหมือนไฟดิสโก้อะสีนู้นสีนี้หมุนใช่ไหม
ครับ
ในจังหวะที่ไฟหมุนนะคะ พลังงานมันจะอยู่ที่หัวเลยมันจะบุบบุบบุบอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าไฟหยุดหมุน เราก็ไม่รู้สึกอะไร
อ๋อครับผม
แต่ถ้าไฟหมุนเมื่อไหร่อ่ะ เราก็จะรู้สึกอีก
รู้สึกอีกครับ
ถ้าถามว่าความรู้สึกเป็นไงอารมณ์เหมือนบีด งานวัดอะ
อาๆๆครับพี่
เวลาลำโพงตึบตึบตึบคืออย่างนั้นเลย
โอ้โฮครับผม
อ่ะเสร็จนี้เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็อ้าว ฝนยังตกอยู่
ครับ
เออแล้วเมื่อกี้คืออะไร
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เลยแบบสงสัยเอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผม
ประมาณตี 2เป็นอย่างแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย
ความรู้สึกเดียวกันเลยเหรอครับพี่เกดโอ้โฮ
ใช่ใช่แต่คราวนี้เราไม่ไหวแล้วเราหมดพลังมาตั้งแต่ตอนแรก
คืออ๋อครับ
เราก็เหมือนปล่อยเราตอนนั้นคิดเลยอยากทำอะไรทำเลย
ครับปล่อยวางแล้ว <chuckles> ครับ
ปล่อยวางเลย อ่ะฮะเสร็จแล้วตั้งแต่นั้นมาค่ะก็กลายเป็นคนที่เห็นอนาคตล่วงหน้าได้ คือเขาเหมือนมาเปิดตาที่สามให้เราเลยสมมุติว่าเราเห็นหญ้าให้คอยดูข่าวได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องแผ่นดินไหวแผ่นดินสไลด์หรือภูเขาสไลด์มันจะเป็นแบบนั้นเลย
อา ความรู้สึกจะเข้ามาเลย
เห็นเป็นภาพขึ้นมาเลย
โอ้โฮ
หรือบางทีแค่นั่งสมาธิอะ
ครับ
เรายังไม่ได้หลับนะ
ครับ
เหมือนมีคนมาเปิดทีวีให้เราดูอะ
โอ้โฮ
จะเป็นทีวีขาวดำประมาณ10 วิแล้วก็จะหายไป
ครับ
หรือบางทีแบบว่าภาพขึ้นมาก็คือเป็นแผนที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เราจะรู้เลยว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นจะต้องมีแผ่นดินไหวแล้วก็เกิดขึ้นตลอดใช่
ครับตอนแรกอ่ะเราก็เช็คอยู่พอสมควรใช่ไหมพี่ว่าเฮ้ย ที่กูเห็นนี่จริงหรือเปล่าวะใช่ไหมครับพี่เกด
ใช่ใช่ก็รวมแบบว่า คิดไปเองหรือเปล่าแต่เราจะ test ด้วยการจดบันทึกเพราะว่าในไลน์อ่ะเวลาเราส่งไลน์หาเพื่อนอ่ะ
ครับผม ครับ
เรา edit ไม่ได้ไงเมื่อก่อนเนี้ยนึกออกว่ามันก็จะเป็นวันที่
ครับ นึกออกครับพี่
record ให้เราอะไรเงี้ย
ครับ
หลังๆมาเราก็จะใส่ไปในโน้ตของมือถือเพราะวาจดไว้เพราะว่าในโน้ตเนี่ย
ครับ จดไว้ตลอด่
ถ้าเรา edit เมื่อไหร่มันจะเป็นวันที่ปัจจุบัน
ครับพี่เกด
ก็คือเราจะไม่ edit เลยจะไม่แก้ไขข้อความเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อ่าครับ
มันจะมีการบันทึกไว้เป็นสถิติ
เป็น original ตอนนั้นเลย
ใช่ถูกต้องเลยใช่ใช่
ถูกไหมครับ ผมถามพี่เกดว่าผมว่าแฟนรายการก็อยากรู้เหมือนกันวันนี้เราอัดเทปกันวันที่
อือฮึ 24
24
อ่าฮะ
ต่อไปจะมีอะไรไหมครับ
อ๋อ
พูดได้เลยครับรายการเราเปิดกว้างสุดๆครับ
<laughs> คือจริงๆถ้าเว็บลงล่าสุดอ่ะจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรือ
เรือ
เออเรือเกี่ยวกับเรือจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนแต่จะรู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรือ
ครับ ครับผม
หรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นสามารถเป็นไปได้ทั้งเรือธรรมดาเรือทั่วไปเรือสำราญหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำเพราะนั้นก็ต้องรอดูว่ามันจะมีเหตุการณ์
ครับ ครับ โอเค ครับ
อะไรหรือเปล่า
ครับก็อย่างน้อยก็ถ้าใครได้รับรู้เรื่องนี้ก็ให้ระวังกันไว้
ใช่ใช่เดินทางไปไหนให้ระวัง
แค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรครับผม
ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยอือฮึ
โอเค
คือมีสติอะสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเราก็จะรู้สึกแบบ อยากบอกคนอื่น
อ่า
อยากเตือนคนอื่น
ครับพี่ ครับ
แต่อาจารย์ก็จะสอนตลอดว่า เราไม่สามารถเตือนใครได้เราไม่สามารถช่วยใครได้การที่เขามาบอกเนี่ยมันเป็นการเทสอุปกรณ์เฉยๆว่า
ครับ ครับ
ไออุปกรณ์เนี้ยในอนาคตถ้ามันเกิดเหตุเนี่ยมันใช้ได้จริงแต่เราไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปเตือนใคร
ครับ ครับ
นึกออกปะเพราะว่าอะไรที่มันจะเกิดเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำคือการปล่อยวาง
ครับผม
คือเหตุการณ์ไวรัสเนี่ยจริงๆได้เราได้รู้ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าตอนนั้นมีงาน
ครับ ครับ
Awakening
อ่าไปครับผมไปบรรยายอยู่ด้วยครับ
น้องต้องได้ไปปะ Awakening ถ้าจำได้ก็คือช่วงที่อาจารย์หมอพงศักดิ์พูดอะ
ครับ
ตอนนั้นน่าจะปี62มั้ง
ครับ
ที่จัดงาน แล้วอาจารย์บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะมีคนตายเป็นล้าน
ครับผม
ก็คือปี63
ครับ
อ่ะฮะซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเราทำแต่เรื่องภัยพิบัติ
อ่า
เรื่องสงครามมาไอ้คำว่าไวรัสมันไม่ได้อยู่ในหัวเราเลย
ครับ
เราก็คิดว่าโหยแบบคนจะตายยังไงเป็นล้านเราเชื่ออยู่แล้ว
<laughs> อ่าครับผม
แต่ว่าจะตายวิธีไหนเช่นลมพัดแล้วแบบตายเหรอเจอพายุเฮอริเคนหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ครับ
เรามองเป็นด้านนั้น
อ่านึกออกครับพี่
แต่พอเป็นไวรัสบอกโหมันตื่นโลกให้เรามากเลยว่าแบบเฮ้ยมันยังมีอีกหลายอย่างนะที่เราต้องคอยระวังตัวแล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องฝึกสติฝึกสภาวะไม่งั้นเราจะไม่ไหว
โอ้สุดๆเลย ครับ ครับ โอ้ใช่เลยครับพี่เกด
แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้คุยกันมาในรถอย่างเช่นเรื่องโทรจิต
อ่าครับ อ่าครับผม
อย่างเงี้ยมันก็คือการฝึกรับเวฟ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุแล้วสัญญาณมือถือ
ครับ
ใช้ไม่ได้
อ้าวใช่
เพราะฉะนั้นการที่เราได้ฝึกการปล่อยวางแล้วเรา รับเว็บขึ้นสัญญาณได้หรือโทรจิตหากันได้เราอาจจะแบบบ่งบอกเขาเรียกอะไรเหมือนส่งสัญญาณหากันนะว่าไอ้ตอนนี้ต้องมาที่นี่นะ
ครับ ครับ
เอาตรงนี้ปลอดภัยนะเราก็ใช้เพื่อการใช้จริงๆ
เกต อ่าครับ
เราไม่ได้ใช้เพื่อการใช่ถูกต้องถูกต้องเพื่อแบบอวดฤทธิ์หรืออะไรไม่ใช่
ทำเพื่อ <laughs> ใช่ โอ้ใช่เลยครับจนพอพี่เกดเห็นมาเรื่อยๆเนี่ยก็เลยคิดที่จะสร้างโครงการนี้ขึ้นมา Green Space 51เนี่ยครับพี่เกด
คือต้องบอกว่าโครงการเนี้ยตอนแรกเลยเนี่ยเราแค่เตรียมตัวเพื่อเรื่องของเราก่อน
ครับผม
ว่าเฮ้ยเรามีลูกนะเราอยากให้ลูกไปอยู่ในที่ปลอดภัยแต่ว่าประเด็นคือที่ตรงไหนเราที่ปลอดภัย
ครับ ครับผม
แต่บังเอิญมันมี story มาเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีหน้าที่นี้หรอ
อ๋อครับผม
เรามีหน้าที่ต้องเตรียมตัวให้คนอื่นหรอ
ครับ
แล้วจังหวะว่าเวลาเรารับเวฟเนี่ยหรือสถานการณ์ที่พาเราไปอะค่ะ
ครับ
มันถูกจัดฉากไว้ให้เราต้องมาทำที่ดิน
อ๋อ
ที่เป็นที่ปลอดภัย
ครับผม
แล้วสิ่งที่มันบังเอิญมาก
ครับ
ก็คือว่าที่ดินของเราเนี่ย หรือ story ที่เราเจออะ
ครับ
มันไปตรงกับหนังโนอิงประมาณ7ฉาก
โอ้โหเช่นอะไรบ้างครับพี่เกด
ถ้าจำน้องต้องจำได้ก็คือว่า แม่ของลูซินเดีย
ครับ
คือเขาเห็นนานๆคนล่วงหน้าได้แล้วเขาจะจดเป็นตัวเลขแล้วเวลาเราเจอข่าวอ่ะสมมติ story เราเจอข่าวอ่ะ
อ่าครับ ครับ
เราก็จะเอาข่าวจริงมาเทียบไง มันเหมือนในหนังเลยอ่ะ
อ่า อ่าใช่ครับ
น้องต้องรู้เปล่าวันที่นิโคลัสเคจเปิดทีวีดูอ่ะ
ครับผม
เขาเลือกช่อง
อ่า
รู้ป่ะช่องอะไร
ช่องอะไรพี่
11 17
เหรอ
ไปดูได้
โหต้องย้อนกลับไปดูตัวเลขนี้เลยโอ้โห
ทำไม11กับ 11ทำไม11 17ก็จะเป็น 17 11
ครับ หรือว่าหนังเรื่องนี้เขารู้อะไรบางอย่าง
ใช่แล้วเราอยู่กับรหัสกันมาตลอดอะ
<laughs> โอ้ถูกต้องครับ
ถูกป่ะรหัส confirm นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
และที่มัน peak ก็คือว่าในหนังเนี่ย
ครับ
เขาเขียน location มันจะเป็นลองจิจูดกับลาทิจูดไว้ใช่ป่ะ
อ่าครับผม
หนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือวันเกิดเกด
อ๋อโอ้
13/7 13/07อ่ะฮะ
ครับผม
ก็คือว่า แม่ของนางเอกอ่ะ ให้พิกัดสุดท้ายที่เป็นที่ปลอดภัยไว้ให้ก่อนตายแล้วมันจะมีฉากหนึ่งก็คือว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยลักพาตัวเด็กๆที่ปั๊มน้ำมัน
ครับผม
ขับรถออกตัว
ขับรถออกไปอ่าครับ
เขาออกตัวล้อฟรี
ครับ
แบบวู้วู้วู้วันที่ไปดูที่ดินอ่ะที่พาน้องโต้ไปดูเมื่อกี้
ครับ ฮะ
เนี่ยก็ขึ้นรถจะขึ้นรถอยู่แล้วตรงเนี้ยเขามารับเรา
ฮะ
แต่คุณลุงเขาไม่รับเรา
อ้าว
แล้วเขาก็ขับตัวล้อฟรีไปเลยแบบวู้วู้วู้
แบบนั้นเลย
แบบแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ไอ้ตอนที่เราเจอเหตุการณ์จริงอะเรายังไม่รู้เราก็เอ้าทำไมคุณลุงไม่รับเรานึกออกป่ะ
ครับผม <laughs>
แต่พอเราไปดูหนังอะเราเอ๊ะ ฉากเนี้ยคุ้นมาก
ครับ
เราก็ยังนึกไม่ออกนะผ่านไป3 เดือนอะ
ครับพี่
ถึงนึกออกว่าเอ้า เราเจอเหมือนในหนังแล้วจังหวะวันที่เราเข้าไปดูที่ดินเนี่ย
ครับ
เรายังเหวอเหวอกับลุงอยู่ที่ลุงไม่รับเรา
ครับ
ก็เหวอเหวอเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเราก็เลยแบบว่าถ่ายรูปไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไป เสร็จแล้วพอเหมือนไปดูหนังอีกรอบนึงอะค่ะ ตอนนั้นดูเพื่อไม่ได้คิดอะไรเลยนะก็แค่ดูว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้เขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง
ครับ ครับ
พอมันไปถึงฉากที่พระเอกจะตามหาลูกตัวเองแล้วมันจะต้องเลือกไปดูทางว่ารถคันแรกไปทางไหน ตอนที่เหลือไปเราเอ๊ะทางนี้มันคุ้นๆแฮะ
ครับ
แล้วมันเจอที่ไหนล่ะก็เลยเอามือถือตัวเองอะขึ้นมาดูว่าเราอะมีรูปนี้หรือเปล่า แล้วมันก็มีก็คือรูปที่ที่ดินเลย
คือ feel เดียวกันอารมณ์เดียวกันแบบนั้น
feel เดียวกันเลยอารมณ์องศาเฉียงแบบนี้เลย
โอ้โห
แบบเป๊ะมากแต่ที่มัน peak คือ นิโคลัสเคจขับรถกระบะฟอร์ด
ครับ
วันนั้นที่ขับรถไปคือรถกระบะฟอร์ดน้องชายก็เลยนึกขึ้นได้เฮ้ยลูกสาวเราเพิ่งได้งานโฆษณารถฟอร์ดมาก่อนหน้านั้น
ครับ
แค่7 เดือนเอง
โอ้โห
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่บังเอิญแล้ว
ครับพี่เกด
แสดงว่าทุกอย่างมันวาง story ไว้ให้เราหมดแล้ว
ครับผม
เชื่อว่าตอนนั้นอะดูหนังต่อไม่ได้เลยนะ
โอ้
pause คาไว้เลยแล้วเราก็แบบว่าเราไม่มโนตั้งสติได้อะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มโนและอาจารย์หนุ่ยอะ เคยให้ข้อมูลไว้ว่า รหัส13แปลว่าบุคคลสำคัญ
โอ้ใช่เลยครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้สำคัญตัวนะว่าเราเป็นบุคคลสำคัญแต่เราแค่รู้ว่าที่เรามีรหัส13เนี่ยแสดงว่าเราต้องมีภารกิจอะไรบางอย่าง
ครับเข้าใจครับ อ่าครับพี่เกด
แสดงว่าเราต้องทำที่ดีแล้วแหละ
ครับผม
ถามว่าถ้าเรารอดอ่ะ น้องต้อง
ครับ
ลูกเรารอดทุกคนรอดแล้วถามว่าแล้วลูกเราต้องอยู่ต่อหลังจากเราอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาจะอยู่ใคร
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เด็กๆรุ่นฟื้นฟูอ่ะ
ครับ
เขารอดเหมือนกัน
ครับผม
อือฮึนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมาทำที่ดินจัดสรรเพื่
ครับ
อช่วยเหลือ
ครับ
คือวัตถุประสงค์หลักที่เขามาช่วยโครงการนี้เลยนะ
ครับ
ก็คือเพื่อเด็กรุ่นฟื้นฟูเพราะว่าเขานอกจากเขาจะอยู่ต่อหลังจากเราแล้วเนี่ย
ครับผม
บุคคลพวกนี้จะต้องมีความสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อจากเราด้วย
ครับผมโหดีมากๆครับสาธุครับพี่สาว
อ่าฮะประมาณ ใช่ใช่
ครับผม
อือฮะและอย่างหนึ่งก็คือช่วยเหลือคนที่มีศีลธรรม
ครับผม
มีบุญบารมีใช่ใช่
ครับพี่เกดมีอะไรจะฝากกับแฟนรายการ Alien Unlock TV เกี่ยวกับในเรื่องของโครงการภัยพิบัติเรื่องราวเหล่านี้ครับมีการแนะนำอย่างไรบ้างเผื่อว่า หลายๆพื้นที่จังหวัดอื่นเขาอาจจะแบบว่าเริ่มต้นทำแบบพี่เกดบ้างครับผม
ได้ ค่ะก็ถามว่า ถ้าได้ติดตามสถานการณ์ข่าวเราจะรู้เลยว่าสถานการณ์ทุกวันนี้มันแย่ขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์โลกค่ะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสงคราม
ครับ
ถ้าสงครามโลกไม่เกิดสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันก็จะไม่เกิด
ครับ
แต่ว่าให้ดูในปัจจุบันค่ะมันใกล้พลิกไปทุกขณะทุกขณะทุกขณะแล้วอะไรเงี้ย
ร้อนขึ้นมาทุกที
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราควรเตรียมตัว
<chuckles> ครับ
แต่สถานที่ที่ปลอดภัยเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบเช่นจะต้องสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอย่างน้อยต้องเป็น500เมตรขึ้นไป
ครับผม
เพราะว่าวันที่น้ำมาจริงๆเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะแค่ไหนแต่ว่าโอเคองค์ประกอบหลักเนี่ยคือต้องมีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆแล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชองค์ความรู้พวกนี้คือเราต้องสะสมไว้เลยแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะ
ครับ
ที่ต้องมี
ครับพี่
สติ
นั่นแหละครับ
ถ้าวันนั้นเราไปเจอเหตุการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆก็แล้วแต่
ครับ
เราอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ปลอดภัยแต่ถ้าเรามีสติเนี่ย
อ่าใช่
นอกจากเราช่วยตัวเองได้แล้วเราสามารถช่วยคนรอบข้างได้
โอ้ถูกต้องเลยครับพี่เกด
อือฮึ เนี่ยค่ะก็อยากให้เตรียมตัวแล้วก็ฝึก
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะติดตามข่าวสาร ฝึกตัวเองแล้วก็ฝึกหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าคนอื่นเขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่อย่างน้อยตัวเราอ่ะควรฝึกก่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลยครับ
อือฮึ
ครับก็อย่างที่พี่เกดบอกแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอย่างน้อยเราก็ อยู่ในความไม่ประมาทนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เกดมากๆเลย
ยินดีมาก
ที่พาผมมาเที่ยว Green Space 51 ที่นี่นะครับผมเดี๋ยววันนึงถ้าผมมีโอกาสผมจะมากางเต็นท์อยู่แถวนี้นะครับพี่
ค่ะใช่ ได้เลย <laughs> ยินดียินดีมากเมื่อกี้
<laughs> ครับพี่เกดวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เมื่อกี้ไง
จะเมื่อกี้จะบอกว่าเมื่อกี้พาไปดูที่ดินให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ
ที่ดิน
ให้
ของน้องต้อง
ขอบคุณครับเป็นโพรงหญ้าเล็กๆ <laughs> พี่เกดวันนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับข้อมูลและก็วิทยาทานต่างๆที่มอบให้กับเพื่อนๆชาว
โอเคขอบคุณมากค่ะ
Alien Unlock TV ได้ฟังวันนี้นะครับพี่ขอบคุณครับพี่สาว
ค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลูกกลมๆ
ผม
ขอบคุณมาก
ดำๆลอยอยู่กลางอากาศค้างอยู่อย่างนั้นนานมากเลยฮะประมาณความสูงระดับประมาณแบบยอดต้นมะพร้าวอะไรประมาณนั้นนะ
โอ้ไม่สูงมากเลยนะครับ
ไม่ สูงมากแล้วเขาก็เหมือนมา observe อะไรเราบางอย่างประมาณนั้นนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเล่าไปก็ไม่มีใครสนใจเป็นเด็กก็รู้จักกับพี่เกด
เหมือน ครับ
อาจารย์หนุ่ย
ครับ
ครับพี่เกดก็เหมือนกับว่าเวฟมาให้เกี่ยวทำเกี่ยวกับ ที่ดิน
อ่า
ที่ปลอดภัยแล้วก็ที่รองรับสำหรับ คนในรุ่นฟื้นฟูต่อไป
ครับผม
ครับก็เลยได้คุยกับพี่เกด
ครับ
แล้วก็ตกลงเป็นคนแรกเลย ที่
เจ้าแรกเลยเจ้าแรกเลย <laughs> ครับผม
ใช่เป็นผู้ซื้อรายแรกเลย ที่ตัดสินใจสร้างบ้านที่รองรับภัยพิบัติครับพี่ต้อง
โอ้ครับผม
คือก็เป็นที่ดินที่อยู่เหนือความสูงระดับน้ำทะเลก็คือ500เมตรขึ้นไป
ขึ้นไป
ใช่ฮะแล้วก็บ้านเนี่ยก็คือสามารถรองรับแผ่นดินไหวได้เขาบอกว่าประมาณ
ครับผม
8-9 ริกเตอร์ในทางปฏิบัติ
ซึ่งมันจะยกระดับขึ้นเป็นสงครามนิวเคลียร์ เราจะต้องทำยังไง
ครับ